อะไรขึ้นไป
ยัง มายัง อ๋อ
เอาไป
อะไร คุณเจโทรมาไม่ไลฟ์สดต่อ
เออ
เห็นคลิปเดียวกันอ่อมไก่ใส่ฟักทองโอ้ไม่ใช่อ่อมเนื้อใส่ฟักทอง
หมูหมูที่ส่งมาให้แม่ดูเออหมู
อ่อมหมูเหรอ
นอนตื่นสายยังมาส่งนู่นส่งนี่ให้ดูทำกับข้าวบ้า
มายัง สรุป ซี เอ็น พี ไปไหน ซี เอ็น พี ก็อยู่นี่ไงครับ
แค่กลิ่นก็ หลงไหลแล้วในการทำกับข้าว
อุ้ยขอบคุณพี่บีด้วยครับสำหรับรถ กินอะไรทำไมเหม็นจังเลย
กินไว้ก่อนจะไม่เห็นได้ยังไง ว่า อันนี้ก็เป็นพริกบ้านนะเนี่ยไม่ได้ใช้พริกไอ้แดงๆเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยพริกบ้านจะเป็นแบบนี้เนี่ยเนี่ย
ค้างแล้วเข้าออกมานะครับ อ่ะ อะไร
พริกบ้านนี่ต้องเป็นพริกแบบนี้
นี่ก็พริกบ้านแหละมันอยู่ในบ้านเลย
ต้องเป็นพริกแบบนี้ เด็ดต้นมันออกเอาเข้าตู้เย็นดีๆเอาไว้กิน
โอ้ย
กินได้นานๆ
ตาแสบแท้ มันตาแสบมากครับ ถ้าได้กิน อ่อม ฟักทองใส่หมู ส่งให้ดูตั้งแต่เมื่อคืนส่งให้แม่ดูเพราะว่าด้วยความที่เราเป็น
ฟักทอง
นักถ่าย ติ๊กต็อก อยู่แล้ว เราก็เลยอยากกินตอนนั้นก็เลยส่งให้แม่ว่าทำให้กินหน่อยสรุปเช้ามาได้กินเลยครับ จะได้กินต้มไก่ในช่วงต่อไป
ต้มส้มไก่บ้าน
เอาเสร็จแล้ว เอาอะไรอีกไหม
เอามา ดูสิ ดูผักดองดูผักดองให้ก่อน
ทำดีไหม ผักดองเป็นไร
ผักดองเอา เทใส่จาน
ส้มผักเสี้ยนเหรอ
โอ้ยผักเสี้ยนอะไรล่ะผักเสี้ยนอะไรโคนผักกาด แล้วทำไมไม่ตัดยอดมันออกให้ดีๆหน่อยผักแม่นี่ต้องดูเรียงให้มันสวยงามให้แม่หน่อยเถอะ
แม่ไม่ส่งมีดมาให้นะ
อย่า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 ก่อนที่จะทำอะไรสังเกตด้วยแม่จบห้ากรรม
ฆากรรมคืออะไร
ห้ากรรมศาสตร์
ฆากรรมคือคนที่ทำเกี่ยวกับก่อสร้างเหรอ
ไม่ช่าง
โอ้ยหกหกหก
ความเรียบร้อยต้องเข้านะ จะทำอะไรให้เรียบร้อยทำเสร็จก็เก็บด้วยเป็นที่เป็นทางไม่ใช่ว่าทำแล้วทิ้งขว้าง
เอามีดมา ตัดให้
เอาปลายมันออกเอาปลายมันออก โอ้ยกลิ่นพี่น้องครับ ส้ม
ไม่เป็นยากอะไร ข้ากรรมก็ข้ากรรมเถอะ นี่แหละครับทุกคนกำลังทำกับข้าวอยู่ ไปนอน เห็นไหม พี่ๆเขายังบอกให้ไปไปนอนเลยแม่
ทำให้มันเหมือนมนุษย์มนาบ้างมนุษย์โลกเขาอ่ะ ที่นี่ประเทศไทย
อยู่ที่โอ้นึกว่าจะอยู่ที่นอร์เวย์นั่นเนี่ย
ที่นี่ประเทศไทย เวลานี้นี่ พักเที่ยงแล้วนี่
เปรี้ยวจังเลย ไม่ให้มันบูดแล้วเหรอ
ชาวบ้านเขาพักเที่ยง
เปรี้ยวจังเลยไม่ให้มันบูดแล้วเหรอ
อะไรบูด
หน่อไม้อ่ะ
เออว่ะ อ๋อมันขมมันขมไม่ใช่มันเปรี้ยวมันขม
เอา แล้วมัน
เดี๋ยวต้องเอามาลวกน้ำอีกทีนึง เตรียมไว้เตรียมไว้อย่างนั้นแหละ เด็ดยอดผักไอ้นั่นให้ก่อน
ยอดผักอะไร
เนี่ย
อีตู
อีตัวเอาครึ่งหนึ่งอีตัวเอาครึ่งหนึ่ง
แทนที่แม่จะทำ แกง
จิ้งตัวเอาครึ่งหนึ่ง
ต้มปลาใส่ผักกระแยงใส่ไข่มดแดง ให้ยังไปกิน
ตื่นสายยังมาเทศกินอีกอยู่
โอ้ก็ต้องกินไหมเนี่ยบ่ายสามต้องไปเรียนหนังสือ ไหนกะละมังสีชมพูเมื่อกี้อยู่ไหน ว่า
เอาเอาครึ่งหนึ่งเลือกครึ่งหนึ่งเอาอีกครึ่งหนึ่งเอาไว้ใส่แกง
ขอบคุณลูกบอลลูนด้วยนะครับสวัสดีทุกคนด้วย ไปแปรงฟันก่อน <laughs> แม่คิดว่าเมื่อกี้มันเปรี้ยว เปรี้ยวหน่อไม้หรือมันเปรี้ยวไม่แปรงฟัน
ไม่แปรงฟัน
<laughs>
หน่อไม้มันขม
หนึ่งสองสาม
หน่อไม้ขม
หน่อไม้มันขมส่วนผมมันสดพามพามดีไหม รัก
เด็ดเยอะเนี่ยเด็ดยอดไอ้ตัวนี้ให้ด้วย
ไม่รัก รักอันนั้นไปใส่อะไรรัก รัก
เอามากินกับเป็นผักแม่ชอบ
รัก
แม่ชอบกินผักแม่ชอบกินผัก
รัก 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 โอ้ยทุบเบาๆหน่อยได้ไหมเสียงมาเข้าไลฟ์สด
ไม่ได้ทุบตำ
รัก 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 รัก
โอ้โห น่ากินมาก
ชมตัวเอง
ใส่ใบมะขามอ่อน
ใครพงศกรช่องจริง จะมาร่วมไลฟ์สดอะไร
ช่อง
มีการบอกว่าตัวเองเป็นช่องจริงเลยเอาปฏิเสธไปก่อน
ช่องอะไร
ช่องจริง
ทำไมถึงว่าช่อง
อ๋อ เวลาคน อันนี้เขาชอบมีช่องปลอมช่องเถื่อนมา ก็สร้างแอคเคาท์เหมือนกัน
อันนี้มีแอคเขามาช่องจริงช่องปลอมด้วยเหรอ
หนี
นี่นี่นี่เขามาลองนะเนี่ย
ลองคือ
ลองของ <laughs> มาลองของละ เริ่มละ อย่าลองของ อย่าลองของ ขอร้อง
อืม ขอร้องอย่าหยุดร้อง อะไร รัก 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 วันนี้มีเรียนกีตาร์บ่ายสามครับผม ไม่รู้จะแบกตัวไหนไปเลย เรียนกับคุณครูที่ค่ายครับ
เมื่อวาน
เมื่อวานตามหาแม่ไม่เจอตื่นมาหาแม่ไม่เจอเลย แม่ไปไหนก็ไม่รู้ ตื่นมาหิวข้าวมาก ได้สั่งตำถั่วมากิน
เชื้อเต็มบ้านเบิกอย่ามาพูดตาม
ตำถั่วและปลาดุกย่างและไข่ปิ้ง กินกาแฟหมดประมาณสองแก้วก็แล้ว อุ้ย น่าจะสั่งกาแฟโบราณกินว่ะ เมื่อวานสั่งกาแฟถุงมากิน
รอ รอกิน รอกินกาแฟแม่
โอ้กาแฟใส่เกลือเหรอ
แม่จะเป็นโอ้แม่มีสูตรกาแฟใหม่แล้วจะบอก กาแฟแม่นะมีกาแฟอ่าน้ำยอดมะพร้าว แล้วก็กาแฟลำไย
ไม่กินไม่กินไม่กิน
ไม่กินแล้วจะเสียใจ
มันเป็นอะไรอ่ะ หนึ่ง ปายพูดเบาๆ คืออะไร น้ำยาป่า แม่ทำน้ำยาป่าเหรอ
ทำไมมันกลิ่นไปถึงนู่น
เขาเห็นน้องไปเด็ดผักอีตูไง
อย่าไปเด็ดเยอะบอกอย่าเด็ดเยอะโอ้
เด็ดเป็นนิดเดียวเอง
อย่าอย่าพอจะเอาไว้ใส่อันอื่นอยู่
โอ้ย
บ้านเพื่อนยิ่งไกลตลาดอยู่ตลาดเพื่อนผักสดก็ไม่มีโอ้
ก็สั่งในแจ็คฟู้ดสิ
อย่าอย่าอย่าวันนั้นเอาแต่ผักเน่าๆมาให้
ได้
ถ้าปลูกไว้ที่บ้านก็ไม่เคยรดน้ำต้นไม้ตายหมด
ว้าย คนเขาชอบปลูกผักจะตายเด้อ เอา ไป
โอ้เหลือน้อยๆนี่บอกให้เด็ดตัวนี้นี่ เหลืออยู่นิดเดียว